<laughs> หนาวมากแล้ว ก่อนจะออกไปผจญภัยที่ไหนน่ะอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวกันด้วยนะ เป็นห่วงสุขภาพของทุกๆคนนะครับ อย่าทำเหมือนคุกกี้ผู้กล้าหาญล่ะ สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leeven Over นะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้ว อัปเดตนี้ก็ต้องไปลุยหน้าหนาวกันด้วย กับการกลับมาที่ดินแดนเหมันอีกครั้ง กับคุกกี้ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้น้ำตาลหิมะ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย และคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ที่จะได้เจอกับการผจญภัยอันเย็นยะเยือก แน่นอนว่าไม่ได้เดินทางกันไปง่ายๆ มาพร้อมกับอันตรายที่อยู่เบื้องหน้าเสมออีกทั้งยังมีคุกกี้ตัวใหม่ที่รอคอยไปพบเจอในดินแดนนี้อีกด้วย เรื่องราวและอัปเดตจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่ากับเกม
Cookie Run Kingdom.
อัปเดตพิเศษ บทเพลงฤดูหนาวของเยติน้ำแข็งย้อย เริ่มแรกเลยจะขาดอัปเดตนี้ไปไม่ได้ อัปเดต episode พิเศษที่มีชื่อว่าบทเพลงฤดูหนาวของเยติน้ำแข็งย้อย ที่จะเป็นเรื่องราวของหมู่บ้านในดินแดนเหมันที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน จากนั้นก็ได้เจอกับคุกกี้น้ำตาลหิมะและคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายที่กำลังคุยกันเรื่องฝากของขวัญให้กับเพื่อนคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายคุกกี้น้ำตาลหิมะเลยอาสาที่จะไปส่งของขวัญชิ้นนี้ด้วยตัวเอง เป้าหมายที่จะส่งไปก็คือยอดภูเขาหิมะที่มีเส้นทางที่ยากลำบากแต่จิตใจของคุกกี้น้ำตาลหิมะก็พร้อมที่จะลุยส่งของขวัญชิ้นนี้อย่างเต็มที่ พร้อมกับตื่นเต้นที่จะได้เจอกับคุกกี้ที่ว่าด้วย เลยจำเป็นต้องฝ่าไปถึงจุดหมายให้ได้ และในระหว่างทางก็ได้เจอกับคุกกี้ใหม่ที่มีชื่อว่าคุกกี้เยติน้ำแข็งย้อยที่อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และเป็นครั้งแรกที่ได้เป็นคุกกี้ด้วย พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับคุกกี้น้ำตาลหิมะ และยังมีการเดินทางอีกหลาย ๆ แห่งให้เราได้ไปสำรวจกัน ในการเข้าโหมดเนื้อเรื่องนี้จำเป็นต้องใช้ปากกาลมหิมะในการเข้าเล่น และเมื่อผ่านแต่ละด่านได้ก็จะสามารถเก็บเหรียญแคทนิปมาแลกของในร้านค้าได้เลยอย่าพลาดกันนะกับเนื้อเรื่องนี้ ต่อไปในส่วนคุกกี้จะมีคุกกี้ตัวใหม่ที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน นั่นก็คือคุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย ระดับ special สายรักษาแนวหน้าที่จะมี skill ที่มีชื่อว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ความสามารถก็คือเมื่อใช้ skill นี้จะทำการ heal ฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นระยะระยะและมอบ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดและคุกกี้ดังกล่าวจะทำการพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วสร้างกำแพงน้ำแข็งด้วยร่างของเยติเพื่อป้องกันคุกกี้ที่อยู่ในทีม ซึ่งกำแพงน้ำแข็งจะดูดซับความเสียหายนอกเหนือจากความเสียหายทางอ้อม และความเสียหายต่อเนื่องของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด หลังจากกลับมาเป็นคุกกี้ปกติแล้ว จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งย้อยให้แก่เหล่าศัตรู เท่ากับความเสียหายบางส่วนที่ได้รับขณะอยู่ในร่างเยติ ฟังดูแล้ว skill ไม่ธรรมดาเลย อาจจะมาแทนที่ตัวป้องกันบางตัวก็ได้นะ และวิธีได้รับก็คือสุ่มผ่านศาลาแห่งคำสัญญา ซึ่งจะทำการแยกออกมาจากศูนย์วิจัย พร้อมกับคุกกี้แซมดราก้อนให้มาอยู่ในที่เดียวกันเลย ซึ่งสามารถเลือกตัวสุ่มได้ มาพูดถึงคุกกี้น้ำตาลหิมะกันบ้างดีกว่า เห็นอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วก็ยังมีบทบาทนะครับ ที่กำลังจะมี candy พิเศษเป็นของตัวเอง ในชื่อ skill คือ Snow King ช่วยด้วย candy พิเศษนี้จะทำให้ Snow King แข็งแกร่งขึ้น และจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มหรือลดความเร็วการโจมตี Snow King จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายแช่แข็ง อีกทั้งจะมอบโล่ชีวิตเป็นบางส่วนของความเสียหายให้กับตัวเอง ตลอดช่วงเวลาที่ Snow King ยังอยู่ Snow King จะช่วยดูดซับความเสียหายบางส่วนของตัวเองดูจาก candy พิเศษตัวนี้แล้วเหมือนเสริมความแข็งแกร่งไปได้ระดับหนึ่งเลย ผมว่าอาจจะมาเปลี่ยนบางตัวแน่นอน ต่อไปอันนี้พลาดไม่ได้เลย ซึ่งคุกกี้ตัวนี้เคยมีบทบาทมาแล้ว แล้วก็จะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง นั่นก็คือคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนั่นเอง ที่จะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับแยมสโตนของตัวเอง ที่จะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ในชื่อ skill หิมะหมื่นปีที่สั่นคลอนสำหรับเอฟเฟกต์แยมสโตน เมื่อเริ่มใช้งานครั้งแรกจะทำให้พลังแห่งน้ำแข็งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วเปลี่ยนเป็น skill แต่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มหรือลดความเร็วการโจมตี อีกทั้งจะเรียกพายุหิมะเพื่อสร้างความเสียหาย และทำให้ติด debuff เกรดน้ำค้างในการโจมตีครั้งสุดท้าย และกองหิมะของหิมะหมื่นปีจะตกลงมาสร้างความเสียหาย และทำให้ติดสถานะแช่แข็ง ส่วนศัตรูที่ยังไม่ติดสถานะแช่แข็งจะอยู่ในสถานะไอเย็นก่อน จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นติดสถานะแช่แข็ง เมื่อถึงตอนที่ติดสถานะแช่แข็งได้แล้ว ส่วนเอฟเฟกต์ผู้นำจะมีเพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุน้ำแข็งของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมเป็นเปอร์เซ็นต์ บวกสถานะแช่แข็งทำงานในอัตราเป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีธาตุน้ำแข็งใส่เป้าหมายเกล็ดน้ำค้างของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สอง แช่แข็งต่อเนื่องเป็นวินาที สาม ความเสียหายหลังสิ้นสุดการแช่แข็งเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของราชินีน้ำแข็งที่ผมพูดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือมันเป็นการแทนตัวเลขแทนเอฟเฟกต์ buff ของแยมสโตนราชินีน้ำแข็งนั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ปลุกพลัง หนึ่ง ดาวรุ้ง เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง สอง ดาวรุ้ง เพิ่มพลังป้องกันของคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง สาม ดาวรุ้ง เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง สี่ ดาวรุ้ง เพิ่มการลดความเสียหายของคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ห้า ดาวรุ้ง เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเปิดใช้งาน buff ป้องกันการบล็อก buff แรกให้กับตัวเองก่อน ซึ่งจะทำงานเพิ่มในทุกๆเป็นวินาที เป็นวินาทีก็คือแทนตัวเลขของเอฟเฟกต์นั่นเองสำหรับใครที่อยากได้แยมสโตนของคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะครับ สามารถหาได้จากการต่อสู้ในสมรภูมิแห่งการพิสูจน์ ซึ่งจะอยู่ตรงที่เดียวกันกับคุกกี้นางฟ้าทะเลและคุกกี้แบล็คเพิร์ลใครที่ของพร้อมเตรียมตัวเสริมความแข็งแกร่งให้กับนางได้เลย แค่ได้เห็นเนื้อเรื่องกับคุกกี้ที่กลับมาในดินแดนเหมันก็ตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้ว ฟีเจอร์ต่างๆจะขนาดไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ อัปเดตศึกแห่งผู้พิทักษ์เกือบยกแผง ที่ได้มีการลดจำนวนการต่อสู้ใน wave จาก หกสิบ wave เหลือ ยี่สิบ wave มีความยากเพิ่มเติมสำหรับคนที่ชอบความท้าทายถึง หก ระดับ ซึ่งจะมีระดับ Easy ที่จะเล่นได้ถึง wave ที่ สิบสอง ระดับ Normal เล่นได้ถึง wave ที่ สิบหก ระดับ Hard Expert Master และ Infinity จะเล่นได้ถึงระดับที่ ยี่สิบ เลย อีกทั้งยังมีระบบธาตุ skill ของเหล่าคุกกี้ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับคุกกี้ท่านนั้นๆ ซึ่งจะต้องใช้กลยุทธ์ความสามารถฝีมือ เพื่อให้การต่อสู้เป็นไปอย่างราบรื่น เพิ่ม tier หรือว่า rank Elite Master กับ Grand Master พร้อมปรับรางวัลในบางระดับ เพิ่มระบบ Artifact ที่จะเป็นเครื่องมือสำหรับอัปเกรดเอฟเฟกต์ธาตุของคุกกี้ เพื่อให้คุกกี้ธาตุดังกล่าวมีความแข็งแกร่ง และโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถอัพเลเวล Artifact ได้โดยใช้ Point Season Artifact ในการอัปเกรด และ Artifact จะถูกรีเซ็ตก็ต่อเมื่อสลบศึกแห่งผู้พิทักษ์หนึ่งครั้ง ทั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอื่นในภายหลัง ส่วนกาชา มีการเพิ่มการสุ่มของคุกกี้ราชินีน้ำแข็งที่จำเป็นต้องใช้ผลึกเกล็ดหิมะในการสุ่ม ซึ่งสามารถหาได้ในโหมดเนื้อเรื่องพิเศษ กิจกรรม หรือการซื้อแพ็กเกจ นอกจากจะมีการสุ่มของคุกกี้ราชินีน้ำแข็งแล้ว ยังสามารถสุ่มแยมสโตนในตู้เดียวกันได้อีกด้วย ต่อไปเพิ่มการสุ่มอัพอัตราคุกกี้ที่มีชื่อว่าสุ่มคุกกี้รับฤดูหนาว ที่จะเป็นการรวมคุกกี้ในโลกแห่งหิมะมา ห้า ตัว เช่น คุกกี้รสซอเบต์คุกกี้รสลูกสน คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย คุกกี้รสโกโก้ และคุกกี้น้ำตาลหิมะ มาอยู่ในที่เดียว ซึ่งจะมี rate ที่สูงขึ้น และมีโอกาสได้คุกกี้ที่กำหนดมากขึ้น อีกอย่างสามารถสุ่มได้ด้วยคริสตัล ถ้าสุ่มเกิน หนึ่งร้อย ครั้งจะการันตีคุกกี้ระดับ epic หนึ่งตัว ลานแห่งโชคชะตา จะมาในรูปแบบเป็นธีมหิมะ ที่จะมีคุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย คุกกี้น้ำตาลหิมะ คุกกี้ราชินีน้ำแข็ง คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย และคุกกี้รสซอเบต์อยู่ในลาน และสามารถทำภารกิจของคุกกี้ตัวนั้นๆได้เพื่อรับรางวัลเพิ่มเติม เพิ่มท็อปปิ้งพิเศษผลึกเกล็ดหิมะเยือกเย็น ที่จะเป็นท็อปปิ้งที่ติดตั้งได้แค่คุกกี้ที่อยู่ในทีมน้ำแข็งเท่านั้น ซึ่งจะมีโอกาสออกเอฟเฟกต์ย่อยหรือออฟรองได้ดีกว่าท็อปปิ้งทั่วไป พิพิธภัณฑ์กิลด์มีการเพิ่มหอประวัติศาสตร์ สอง ที่ นั่นก็คือหอโกชีตกับหอดาโกโก้ และเพิ่มห้องนิทรรศการอีก หก ห้อง พร้อมทั้งปรับเอฟเฟกต์ในบางส่วนเพื่อให้สัมพันธ์กับการต่อสู้ในการต่อสู้กิลด์อัปเดตหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บางฟีเจอร์ผมอาจจะข้ามเนื้อหาบางส่วนไปบ้าง เนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกเยอะเลย อาจจะทำให้คลิปนี้ยาวกว่าเดิม ตรงนี้ผมเลยให้ทุกคนมาถามดีกว่า จะได้คุยกันสะดวกยิ่งขึ้นครับ และอาจจะได้เจาะรายละเอียดมากขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้ก็คืออัปเดตพิเศษ บทเพลงฤดูหนาวของเยติน้ำแข็งย้อยในเกม Cookie Run Kingdom รู้สึกยังไงกันบ้างครับกับอัปเดตนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ และสามารถสนับสนุนได้โดยการกด Donate ผ่าน Super Thanks Tipme แล้วก็สมาชิกนะครับ ขอบคุณทุกท่านช่วยเหลือนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย